สำหรับท่านที่แบบว่ามีเบาหวานความดันโรคหัวใจโรคสมองอยู่แล้วอย่าคิดว่าเราจะสุขภาพดี
อืม
ต่อไปอีกห้าปีสิบปีไม่ได้นะครับ
อืม
ผมเคยพูดไว้เสมอว่าถ้าท่านเป็นโรคแล้วเป้าหมายของเราคือต้องลดยาลง
อืม
จะต้องไม่โรคจะต้องไม่รุนแรงมากขึ้นไม่ใช่ถูกสูญหัวใจรอบที่สามสี่ห้า
อืม อืม อืมจริง
ไม่ต้องนอนติดเตียงนะครับ
อืม ดีครับถ้าเกิดท่านไหนมี โรคประจำตัวมีอะไรที่ผิดปกติอยู่ก็อย่าเพิ่งหมดกำลังใจนะครับเราจะต้องดีขึ้นนะครับดีคือถามว่ามีโอกาสหายไหมอันนี้ก็ตอบยากแต่ถามว่าเป้าหมายเราก็อยากจะให้หายกลับมาเป็นปกติแหละแต่มันต้องดีขึ้นแน่นอน
ใช่อย่างถ้าเป็นมีจริงๆก็มีเคสนะครับเป็นเบาหวานได้ปีสองปี
อืม
ปรับวิถีชีวิตสุดท้ายลดยาได้เลยไม่ต้องกินครับ
อืมโอ้ยดีนะครับนี่ถ้าเกิดว่าท่านไหนที่เข้ามาฟังอยู่นะครับอยากจะให้พี่หมอต้น เล่าเคสนี้นะครับเรื่องเกี่ยวกับของจริงอ่ะมันเป็นของจริงแต่พวกข้อมูลอะไรพวกนี้เราคงเปิดเผยไม่ได้เพราะมันเป็นเรื่องกฎหมาย ก็พิมพ์คอมเมนต์มาบอกได้นะครับว่าสนใจอยากจะให้ เล่าให้ฟังหน่อยว่าเป็นยังไงครับอันนี้ผมเล่าของผมส่วนตัวนะแม่ผมเองอ่านี่คนใกล้ชิดพาออกมาได้เลยออกหน้าได้ แต่ก่อนเนี่ยเป็นความดันสูง แล้วแล้วตัวผมเองก็ไม่ได้มีความรู้หรอกคือเราก็เกิดมานะเราก็ดูกระแสสังคมหรือสิ่งที่ สังคมเขาสอนให้เราอะว่าต้องกินยาลดความดัน จนกระทั่งถึงวันหนึ่งที่เราเริ่มโตระดับหนึ่งเราเริ่มเรียนรู้นะครับเริ่มมีจุดยืนนะเราเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ย ถ้ามันกินยาเนี่ยมันก็ต้องหายสิ แล้วทำไมมันกินมาเป็นสิบปีแล้วมันก็ยังเหมือนเดิมแสดงว่ากินยามันก็ไม่หายนี่หว่าเลยก็เลยเริ่มเริ่มแล้วแล้วพอเริ่มเขาเรียกปีกกล้าขาแข็งเริ่มเริ่มเริ่ม เริ่มมีจุดยืนของตัวเองเริ่มเอ้ยมันงั้นแสดงว่ามันผิดทางอ่ะเราก็เลยเริ่มศึกษาจนปัจจุบันนี้นะครับอ่าแม่ผมเอง ความดันปกติแล้วเอาง่ายๆคือหนุ่มๆสาวๆเห็นความดันเนี่ยคงอายนะครับความดันเขาดีนะครับก็ยาลดความดันยาความดันสูงก็แทบจะไม่ได้กินแล้วนานๆคือบางทีที่ต้องไปหาหมอเนี่ยก็กินสักนิดหนึ่งซึ่งเป็นโดสที่ต่ำมากต่ำที่สุดแล้วนะครับ ถ้าสนไหนสนใจก็พิมพ์คอมเมนต์มาบอกได้นะครับเรื่องพวกนี้